สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการถอดห้องเฟืองท้ายถอดนับเฟืองท้ายนะครับของ Yamaha Mio หนึ่งร้อยสิบห้า i นะครับทุกท่านเฟืองท้ายที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็นะครับให้เพื่อนๆสามารถนับฟันเฟืองได้เลยนะครับว่าฟันเฟืองนะครับในแต่ละชุดนะครับจะมีอยู่กี่ฟันนะครับแล้วฟันเฟืองเหล่านั้นนะครับเอานะครับสูตรหานะครับสูตรหาอัตราทดก็คือเอาหลังมาหารหน้านะครับก็คือเอาตัวที่อยู่หลังสุดมาหารตัวที่อยู่ด้านหน้านะครับว่าง่ายๆเอาเฟืองตามตั้งแล้วก็เอาเฟืองขับมาหารนะครับจะได้อัตราทดนะครับว่าตัวแรกนะครับตัวขับหมุนกี่รอบตัวตามหมุนกี่รอบนั่นเองนะครับทุกท่านนะเอานะครับเมื่อเราพูดถึงนะครับห้องเฟืองท้ายของ Yamaha Mio ตัวหัวฉีดนี่แหละนะครับอาจจะมีอะไรบ้างนะครับที่แตกต่างกันจากตัวคาร์บูเรเตอร์นะครับเดี๋ยวเรามาทำการถอดดูพร้อมๆกันเลยก่อนที่เราจะทำการถอดนั้นนะครับเราก็ต้องนะครับทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกก่อนนะครับแล้วน็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายมันอยู่ม่องใดล่ะพี่น้องนะครับอ่านะครับการที่นะครับผมจะได้ถอดในวันนี้ก็คือนะครับผมได้เจอปัญหาว่ามีน้ำมันรั่วซึมภายในห้องสายพานเนี่ยนะครับแข้งมันเปียกมันชื้นเป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะครับนี่เห็นไหมนะครับมันเปียกมันชื้นผมก็เลยไม่สามารถฟันธงได้ว่าน้ำมันนะครับมันรั่วมาจากห้องเครื่องหรือว่าห้องเฟืองท้ายดังนั้นนะครับเราได้ผ่าเครื่องทำการแก้ไขปัญหาห้องเครื่องไปแล้วนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปทำการตรวจเช็คอาทากาวที่ประเก็นนะครับห้องเฟืองท้ายนะครับนี่นะครับตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งน็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายของ Yamaha Mio หนึ่งร้อยสิบห้า i นั่นเองนะครับเป็นน็อตเบอร์สิบสองอยู่ด้านล่างเด้อนะครับ หลังจากที่ปล่อยน้ำมันออกไปเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็มาเริ่มทำการถอดเลยนะครับผมจะทำการถอดแบบ ไม่ตัดคลิปเลยก็แล้วกันถอดยาวๆไปเลยนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นอะไรดีๆไปพร้อมๆกันนะครับนี่นะครับอ่าเท่าที่ผมขันนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นจากจังหวะที่ผมขันเนี่ยมันจะมีน็อตหนึ่งตัวที่มีปัญหาอยู่นะครับเพื่อนๆคิดว่าน็อตตัวไหนเอ่ยอ่าคิดออกไหมนะครับเพื่อนๆคิดว่าน็อตตัวไหนมีปัญหานะครับในจำนวนน็อตทั้งหมดที่ผมกำลังคลายที่ผมกำลังถอดอยู่ตอนนี้นะครับอ่าดูดีๆนะถ้าดูยังไม่ออกนะครับว่าน็อตตัวไหนมีปัญหานะครับเมื่อกี้ในการคลายนะ นี่ผมอยากให้น็อตดูน็อตตัวนี้นะครับที่ผมกำลังคลายเห็นไหมเวลาคลายออกมามันมีเศษอะไรหล่นออกมาด้วยเห็นไหมสังเกตดูไหมนะครับนี่นะครับน็อตมันเป็นเกลือนะครับมันเป็นคราบเกลือในลักษณะแบบนี้ขาวๆแบบนี้นะครับถ้าปล่อยไว้นานน็อตตัวนี้คลายไม่ออกนะครับเดี๋ยวจะขาดในที่สุดนะครับไอ้ที่ไอ้ที่ว่าขึ้นคราบเกลือนั้นนะครับก็คือสนิมของอลูมิเนียมนั่นเองนะครับทุกท่านนะอ่าอันนี้ก็บอกให้รู้กันเลยนะครับให้ระวังด้วยเวลาที่ถอดออกมาเราก็ล้างทำความสะอาดทาจระบีแล้วก็ประกอบกับนะครับในขั้นตอนของการประกอบน็อต นะครับทีนี้เราก็ทำการดึงเฟืองท้ายออกมาเลยนะครับอ่าเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะสบายใจได้นะครับในรถรุ่นนี้ เมื่อทุกท่านดึงออกมาแล้วเพื่อนๆนะครับไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังนะครับเหมือน Yamaha Mio Fino ตัวแรกๆนะครับในรุ่นแรกๆเนี้ยนะครับก็จะมีชิ้นส่วนหลายชิ้นส่วนหลุดตามออกมานะครับแต่ในรุ่นนี้ อ่าข้างในเนี่ยมีเท่าที่เห็นนี่แหละนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะแยกชิ้นให้ทุกท่านได้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับอ่าตอนนี้ให้ดูให้สังเกตกันก่อนว่าเวลาที่เราถอดออกมามันมีอยู่แค่นี้นะครับสังเกตตัวอักษรด้วยนะครับนี่เห็นไหมที่ฟันเฟืองตัวใหญ่เนี่ยนะครับฟันเฟืองตัวใหญ่จะมีตัวอักษรนะครับเวลาประกอบให้เอาตัวอักษรออกมาเนี่ยตัวที่ผมชี้เนี่ยนะครับเวลาหารฟันเฟืองก็ตัวใหญ่นี่แหละตั้งแล้วก็เอาหารตัวเล็กตัวขับนั่นแหละนะครับเราจะหารกันแบบนี้นะครับข้างหลังเฟืองใหญ่มีแค่บูทนะครับ มีแค่บูทอย่างเดียวนะครับถ้าเป็น ถ้าเป็นมีโอฟีโน่ตัวแรกตัวคาบูจะมีแหวนกระทะตัวใหญ่ด้วยนะข้างหลังเนี่ยนะครับในส่วนเพลาเล็กนะครับจะมีแหวนสองตัว ถ้าเป็นรุ่นคาบูเรเตอร์นะครับแต่ถ้าเป็นหัวฉีดแล้วมีเฉพาะเพลาแล้วก็ฟันเฟืองแบบนี้เลยไม่มีแหวนนะครับทุกท่านนะมีอยู่แค่นี้นะครับทุกท่านนะครับสำหรับรถ Yamaha Mio หนึ่งร้อยสิบห้า i นะครับในส่วนของฟีโน่ผมยังไม่เคยถอดนะครับชุดเฟืองท้ายแล้วก็ ที ที เอ็กซ์ ยังไม่เคยถอดนะยังไม่เคยเจอปัญหาในห้องเฟืองท้ายแต่ในเคสนี้นะครับผมได้ทำเครื่องแล้วนะครับผมก็ต้องถอดทากาวที่ประเก็นด้วยนะครับประเก็นที่เพื่อนๆเห็นนั้นเป็นประเก็นเหล็กเด้อเวลาถอดออกมาเวลาล้วงมือเข้าไประวังสังกะสีบาดเด้อเป็นบาดทะยักเด้อพี่น้อง <laughs> นะครับให้ระวังด้วยก็แล้วกันนะครับมันค่อนข้างจะคมนะกรอบเหลี่ยมพวกนี้นะครับอันนี้ก็นะครับเป็นฟันเฟืองนะครับเพื่อนๆอยากนับก็นับไปเลยนะครับอยากจะนับไปหารกันก็นับเอาโลดนะครับอ่าสูตรหารผมก็บอกไปแล้วเอานะครับเฟืองตามหารเฟืองขับนะครับก็คือเอาตัวหลังหารตัวหน้านั่นเองนะครับทุกท่านอันนี้ก็เป็นเพลาขับนะครับฟันเฟืองก็ตามนี้เลยนะครับผมนับบ่ได้ดอกตาไล่พี่น้องนะครับเพราะว่าผมดูดูผ่านกล้องนะครับผมไม่ได้ไปดูหน้างานจริงนะครับอ่า ทีนี้นะครับเมื่อเราทำการถอดออกมาแล้วในห้องนี้นะครับ ผมก็จะทำการล้างนะครับล้างแล้วก็ทำความสะอาดนะครับแล้วก็สุดท้ายผมก็จะทากาวที่ประเก็นตัวนี้แล้วก็ผมก็จะประกอบกับนั่นแหละนะครับทุกท่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้ำมันเฟืองท้ายของรถรุ่นนี้เติมปริมาตรกี่ซีซีนะครับสำหรับ มีโอ หนึ่งร้อยสิบห้า i Fino หนึ่งร้อยสิบห้า i ที ที เอ็กซ์ นะครับตรงนี้โอ้ยคือขีดตมไหลแต่พี่น้องเห็นบ่ละวะนี่เอาเดี๋ยวลองขูดเบิ่งก่อนนะครับ ขูดเบิ่งสักก่อนนะครับว่าเราจะเห็นตัวเลขไหมเอ่ยนะครับขูดไปขูดมาทาแป้งสักหน่อยนะครับเลขที่ออก <laughs> นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปริมาณน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยนะครับรุ่นนี้ก็ใช้กันเท่าไหร่นะครับ เท่าที่ผมเบิ่งทรงแล้วเมื่อกี้นะครับผมเบิ่งผ่านกล้องเนี่ยนะครับผมเห็นเลขร้อยสี่สิบเด้อสามตัวบนพนะพี่น้อง <laughs> นะครับ สามตัวหน้าไหมเลขสามตัวหน้า ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลขสามตัวหน้าพนะพี่น้องนะครับก็เอาพิจารณาเอานะครับ <laughs> ว่าเล่นไปสั้นแหละครับพี่น้องนะครับเออ อันนี้นะครับก็คือเลขร้อยสี่สิบนะครับก็คือปริมาตรน้ำมันเฟืองท้ายนะครับในการเปลี่ยนถ่ายนะถ้าหากว่าเราผ่าเฟืองท้ายแบบนี้ผมแนะนำให้เติมเพิ่มอีกยี่สิบซีซีนะครับจะดีที่สุดนะครับทุกท่านนะก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับก็ล้างทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยก็ประกอบกลับเข้าไปอย่างที่ทุกท่านได้เห็นถอดยังไงก็ประกอบอย่างนั้นนะครับกาวทาประเก็นนะครับทั้งสองด้านแล้วก็ประกบกลับเข้าไปนั่นแหละนะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะ ทีนี้ในขั้นตอนของการประกอบกับนั้นนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปพะวงเรื่องของหัวนงหัวน็อตนะ น็อตทุกตัวนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยยาวเท่ากันทั้งหมดเลยจ้า อ่าน็อตทุกตัวยาวเท่ากันทั้งหมดดังนั้นไม่ต้องพะวงว่าจะใส่น็อตผิดรูผิดตำแหน่งนะครับแต่นะครับผมจะให้ทุกท่านโฟกัสไปในเรื่องของการขันน็อตมากกว่านะครับเพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆออกมาไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนถ้าหากว่าเราขันเกินปอนด์เกินค่ามาตรฐานในการขันเนี่ยเกลียวน็อตมักจะแตกเกลียวน็อตมักจะเสียหรือไม่น็อตก็หัวรูดหัวขาดไปนะครับทุกท่านดังนั้นอ่าน็อตพวกนี้ไม่ต้องไปขันแน่นนะครับตัวทีเรามันยาวอยู่แล้วมันถ่วงน้ำหนักมือเราได้อยู่แล้วขันพอตึงมือก็พอนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมก็นะครับเอาข้อมูลมาแนะนำเพื่อนๆเพียงเท่านี้เพราะว่าผมห่วงจริงๆนะครับในขั้นตอนของการขันห้องเฟืองท้ายเนี่ยนะครับในรถรุ่นใหม่ๆนี่โอ้ย ออกแรงเยอะไม่ได้นะครับขันน็อตเขาเน้นหลักมาให้เราใช้น้ำยาล็อกเกลียวนะครับถ้าหากว่าขันแน่นเกินไปนี่ยังไงก็รูดไม่รูดก็แตกก็ขาดละนะครับทุกท่านดังนั้นนะครับขันเบาๆก็ได้มันไม่หลุดมันไม่คายหรอกนะครับน็อตตัวนี้มากับเขายังไม่คายเลยนะครับแต่ว่ามาจากโรงงานเขาใส่น้ำยาล็อกเกลียวมานะ <laughs> นะครับเอานะครับคลิปนี้ผมก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับในเรื่องของสูตรการ หาอัตราทดก็เอาตัวตามหารตัวขับนะครับทุกท่านเอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ